อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา test ระบบของ Jade Attack ให้ดูนะครับ เทียบกับธรรมดานะครับ บวกทางตัวเลขเลย คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างละเอียดทางตัวเลขนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูด้วยครับว่า Jade พวก melee เนี่ยมันสามารถกันได้ประมาณไหนและเลือดเนี่ยมันสำคัญไหมเจดเลือดเนี่ยคนไม่ค่อยหยิบกันนะครับ เนื่องจากมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์กว่าที่คนอื่นคิดนะครับ มันสามารถจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้ ที่ผมจะให้ดูเนี่ยคือ Jade Attack ครับ แล้วผมตั้งแต่ผมรู้ตรงเนี้ยคือผมไม่ได้เล่นตรงเจดนี่อีกเลยผมจะลอง test damage ธรรมดาให้ดูนะครับ อ่ะยืนฟันธรรมดาครับ ผมจะเทียบกับอาวุธชนิดสีฟ้านะครับ ผมมีสี่อาวุธที่จะ test ให้ดูนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเห็นแล้ว ฟันธรรมดาครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับของคาตานะนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งแล้วฟัน จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ โอเค แล้วก็เป็นชาร์จคลิกซ้ายครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ทั้งหมด สี่ทีนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที ก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบ damage นะครับผม ไปต่อไปผมจะลองใส่ Jade Attack ให้ดูนะครับ เป็น Attack ตันนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิกซ้ายธรรมดาครับ แบบไม่วิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ เท่ากับเพิ่มมา สิบห้า ครับ คือจะบอกว่า Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะบวกตามตัวเลขนี่แหละครับ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ แค่บวกตาม บวก Attack บวก สิบห้า ครับ ง่ายๆเลย ไม่มีเปอร์เซ็นต์ ดูง่ายๆเลย มันจะบวกมา สิบห้า ครับ อ่า แต่ถ้าเราวิ่งแล้วฟัน จาก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อันนี้มันน่าจะมีการปรับ damage นะครับ เพราะว่ามันน่าจะไม่ balance เกินไป มันน่าจะโกงเกินไป อ๋อ ขออภัยครับ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง damage นะครับ จากที่ธรรมดามันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผม คลิกซ้ายนะครับ ชาร์จคลิกซ้ายจะเป็นอย่างนี้
어둠으로 들어갈 때가 됐군.
คลิกซ้ายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม ก็จะหมดก็จะรวม damage หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคูณสี่ได้ หกร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม ขึ้นมาพอสมควร ซึ่งใครจะใส่เจ็ดไอตัว Attack Damage เนี่ยผมขอแนะนำให้ใช้คลิกซ้ายให้แบบโฮโดนศัตรูบ่อยๆนะครับ ถ้าเราชาร์จไปเลยอาจจะโดนเคาน์เตอร์ได้ แต่ผมแนะนำว่าจะใช้เจ็ด Attack ให้คุ้มเนี่ย แนะนำให้การใช้ชาร์จจะดีกว่าครับ เนื่องจาก damage ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมันเบามากครับ ถ้าเทียบกับแบบไม่ใส่นะครับ ถ้าเราเทียบแบบแบบแบบอ่าแบบไม่ดูตัวเลขก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือแบบไม่ใส่นะครับอ่าประมาณคลิกซ้ายค้างนะครับ โอเคนะครับ เห็นเลือดศัตรูนะครับผมจะไปใส่เจดให้ดูว่ามันบวกแค่ไหน ผมจะ reset มันใหม่นะครับ เกาะขาวนะครับศัตรูเกาะขาวไม่บอทตัวนี้จะไม่มีไม่มีเจด melee นะครับ นี่ครับผมมันลดมาแค่แบบนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ตอนแรกผมก็จะเล่นเจด Attack คู่กับ melee แต่ตอนนี้ผมไม่เล่นแล้ว <laughs> เพราะว่าผมได้รู้เรื่องตรงนี้คือมันมันเบาเกินไป นอกจากจะมีของ Depression นะครับ มาใส่มันจะเพิ่ม damage ได้เยอะมากเลย แต่ก็กว่าจะได้ก็แต่ละเกมก็ไม่แน่ไม่นอนอยู่ดีนะครับเอาต่อไปผม test คาดาบหยกให้ดูนะครับผม โอเค ดาบหยกคลิกซ้ายครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ วิ่งคลิกซ้าย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครับ ชาร์จ หกร้อยสิบสี่ ครับ อ่า แล้วไปดูตอนใส่ เจด damage ยืนครับ ตี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับ วิ่งฟัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ คลิกซ้าย เจ็ดร้อยหก ครับ ถ้าถ้าใครเป็นแบบพวกสแปมท่าขาว combo เนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เจด attack เท่าไหร่นะครับผม อ่า ต่อไปเป็นดาบใหญ่นะครับ ดาบใหญ่นี่คนอาจจะอยากดูเยอะสุดนะครับ เพราะว่า damage ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว ธรรมดานะครับ ที่เดิมแบบไม่ใส่นะครับ สามร้อยสี่สิบแปด ครับ วิ่งฟันครับ สามร้อยสิบ ครับ สังเกตไหมครับว่าดาบใหญ่เนี่ยมันจะมี damage ที่น้อยกว่านะครับ ถ้าวิ่งฟัน เพราะว่างั้นมันจะโกงเกินไปนะครับ วิ่งแบบวิ่งฟันวิ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งงั้น damage จะเหลือแค่สามร้อยสิบครับ ทุกครั้งที่วิ่งฟัน ถ้ายืนเฉยๆแล้วฟันมันจะแรงกว่า เพราะว่าเขาปรับตรงนี้ไปเพราะมันโกงนะครับ ต่อไปชาร์จคลิกซ้ายครับ ชาร์จครั้งเดียวนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครับ ไปใส่ Attack Soul เจ็ดตันนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟันธรรมดาครับ สี่ร้อย ครับผม เพิ่มมาค่อนข้างพอสมควรเลย วิ่งฟันนะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ มันนี่ก็เพิ่มมาพอสมควรเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวของคาตานะหรือดาบหยกจะเพิ่มไม่เยอะไม่เยอะเท่านะครับ ขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยแหละครับ ชาร์จคลิกซ้ายครับ แปดร้อยห้าสิบหก ครับ ขึ้นขึ้นมาหลักร้อยเลยครับ จาก เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ เพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลย ประมาณประมาณหนึ่งร้อยกว่าๆนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายดาบใหญ่ก็น่าจะชอบเจ Attack น่าจะเข้าสุดแหละครับ เพราะว่าถ้าเล่นกับพวกคาตานะอะไรพวกนี้ครับ มันเพิ่มค่อนข้างน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับปกติ โอเค แล้วถ้าเป็นหอกนะครับผม แบบไม่ใส่เจดครับ รอบนี้ต่อไปเป็นหอกนะครับ โอเค แปดสิบเอ็ด นะครับ ยืนตีนะครับ แปดสิบเอ็ด สองทีนะครับผม ต่อไปเป็นวิ่งครับ เจ็ดสิบสาม ครับผม เหมือนหอกก็จะโดน nerf เรื่องของการวิ่งไปด้วยนะครับ เพราะว่า น่าจะระยะไกลเกินไป อารมณ์เหมือนดาบใหญ่ครับ เพราะว่าเขาได้เปรียบหลายอย่างนะครับผม ต่อไปเป็นชาร์จที่ซ้ายครับ สามร้อยห้าสิบแปด สองทีนะครับผม ต่อไปจะไปดูตรงตอนใส่เจดนะครับ ตอนใส่เมื่อกี้ไม่ใส่เจดนะครับ ชาร์จคลิกซ้าย damage บวกกันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบหก ครับ อ่า ต่อไปเป็นนี่นะครับ ใส่เจด จากหอกธรรมดาคลิกซ้ายเป็นตอนแรกเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับ เก้าสิบสาม ครับ วิ่ง ฟัน แปดสิบสี่ ครับผม วิ่งจะเป็น แปดสิบสี่ สองทีนะครับ ต่อไปเป็นชาร์จครับ สี่ร้อยสิบสอง สองทีนะครับ เท่ากับ แปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม ก็คือขึ้นมาประมาณ ร้อยประมาณ ร้อยสิบสี่ ครับผม ร้อย ร้อยกว่าๆนะครับผม ซึ่งก็คุ้มอยู่ ถ้าเป็นอาวุธใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นหอกกับดาบใหญ่ ผมจะแนะนำให้ใส่ Jade Attack นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกดาบหยกพวกอะไรพวกเนี้ย หรือดาบคาตานะนะครับ จะเน้นไปทางท่าฟ้าจะดีกว่า จะรีด damage ของ Jade ได้เยอะที่สุดนะครับผม โอเคครับ ต่อตอนนี้ Jade damage สิ้นสดเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผม เราจะไปดูตรง Jade นี่กัน melee ว่ามันกันได้แค่ไหนนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราจะดู Jade ที่ใส่ Jade Health เต็มนะครับผมว่าจะกัน damage แค่ไหนนะครับ ให้สังเกตตรงหลอดเลือดนะครับผมว่าจะลดเหลืออยู่แค่ตัว B นะครับผม มันต่างจากตอนที่ไม่ใส่นะครับผมที่ลดไป หน้าตัว H เหมือนตอนที่ไม่ได้ใส่ melee ครับ ลดประมาณนั้นเลยบล็อกหนึ่งเลย อ่าต่อไปผมจะให้ดูตรงนี้นะครับว่าถ้าเราใส่ Jade Health เต็มเนี่ยแล้ว melee เต็มเนี่ยมันจะกันได้ยังไงบ้าง เห็นนะครับว่าความกันความเสียหายเนี่ยมันเหลือแค่ตัว S เองคือมันแบบว่ากันได้ค่อนข้างเยอะมากเลยครับผม คือมันจะเหมาะกับพวก late game มากเลยนะครับผมแนะนำให้ช่วงกลางเกม late game เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น melee เป็นเลยหมดเลยนะครับหรือไม่ก็ health สักห้อยไปสักสองเม็ด melee จะตันอยู่ที่สี่เม็ดครับ health จะใส่ได้แค่สองเม็ดก็จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยได้พอสมควรเลยครับ อันนี้ผมนิดนึงที่ผมจะแถมให้นะครับคือ Jade Depression นะครับผม คือ Jade Depression เนี่ยถ้าเลือดเราต่ำกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Jade จะทำงานครับทำให้ตัวเราติดไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเราติดไฟปุ๊บใช่ไหมครับ damage เราจะขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผม จากที่ผมคำนวณ damage แล้วเนี่ย Depression เนี่ย อาจจะเพิ่ม damage มาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมจะเทียบให้ฟังนะครับ จากดาบหยกชาร์จที่ขวาตามคลิปนะครับผม ก็คือถ้าสมมุติเราใส่ Jade Attack ตัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage ดอกคลิกขวาเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า ครับ แต่ถ้าเราใส่ Depression อย่างเดียวเนี่ยไม่มี Jade Attack เข้ามาเกี่ยวนะครับ ดาบหยกสีฟ้านะครับ จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เพิ่มมาจาก Jade Attack นี่คือแบบเยอะมากนะครับ ประมาณ สอง เท่าตัวเลยนะครับ แต่แค่มีข้อแม้คือเลือดเราต้องต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับผม เหมือนโอกาสพลิกแพลงนะครับ damage เราจะขึ้นมาทวีคูณเลย รวมถึงอาวุธอื่นด้วยนะครับ ก็จะขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผม นี่แถมให้เล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่ยังสงสัยว่า Depression เนี่ยมันบวก damage เท่าไหร่ ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ จะแนะนำให้ ใส่แทน Attack Soul Jade ไปเลยนะครับห้อยไปชิ้นเดียวปุ๊บน่าจะคุ้มน่าดูเลยนะครับผม นอนใกล้ตายแล้วก็พยายามหาโอกาสพลิกแพลงให้ได้ครับ ยิ่งถ้าเราเคาน์เตอร์ได้ damage ยิ่งแรงมาก เพราะถ้าเคาน์เตอร์จะ damage สูงมากเลยครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ กับการที่ผมได้ทดสอบพวกของเจดนะครับ เรื่อง melee กับ Health แล้วก็ Attack Damage นะครับ ส่วนดามเอเจดที่กัน damage ระยะไกลเนี่ย ผมไม่สามารถทดสอบได้นะครับ เนื่องจากมันต้องไปเข้าสนามและต้องใช้เวลาในการตัดคลิปนะครับ ค่อนข้างนาน โอเคครับ ที่ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือให้แนะนำให้ต้นเกมนะครับ ใช้เจด Health หรือ melee ห้อยมาก่อนสักชุดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามี Attack Damage อยู่แถวนั้นเนี่ย แล้วรู้สึกว่าตรงที่เราลงเนี่ยมีความเสี่ยงในการปะทะเนี่ย ให้เราห้อย Attack Damage มาไว้ก่อนครับ เพราะตอนต้นเกมการจะหาเจด melee เนี่ยค่อนข้างยาก จะเจอ Health และก็ Rage Resist เป็นส่วนใหญ่นะครับ ห้อย Attack Damage มาช่วงต้นเกมครับ จะช่วยให้ได้ความได้เปรียบเยอะ เพราะว่าศัตรูเนี่ยยังไม่มีเกราะครับ ยังใช้แค่เกราะขาวเกราะฟ้านะครับ damage ที่เข้าไปก็จะค่อนข้างรุนแรงนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือศัตรูยังจะหาเจด melee ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ในกรณี late game นะครับ late game ผมจะขอแนะนำให้ใช้เป็น melee กับ Health นะครับ หรือไม่ก็ Rage Resist ดีกว่า แต่ผมจะแนะนำ Health มากกว่า เพราะส่วนตัวก็ตอนแรกผมใช้ melee นะครับ แล้วก็คู่กับเจด Attack Damage ซึ่งพอผมได้ลองใช้เจด Health ทีหนึ่งเนี่ย คือผมเปลี่ยนใจเลย ผมมันมันสร้างจังหวะพลิกแพลงให้ผมได้เยอะมากนะครับ ช่วงที่เลือดน้อยๆแล้วเรากลับไปสวนได้เฉยเลย ทั้งๆที่เราควรจะตายไปแล้ว แต่ว่าเรามี Health ตรงส่วน Health เนี่ยช่วยไว้อยู่ ยิ่งถ้า Health คู่กับ melee เนี่ยมันจะยิ่งกลายเป็นตัวที่ถึกมากตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งงั้น Attack Damage นะครับจะจัดเป็นต้นเกมมากกว่านะครับในความคิดผม ว่า Attack Damage เนี่ยจะไม่สามารถเข้าเจด melee ได้เลยนะครับ ถ้าสองคนมาบวกกัน ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันบวกแค่ สิบห้า ครับ ถ้ายิ่งเป็นอาวุธดาบหยกหรือคาตานะนะ แต่ถ้าดาบใหญ่นี่ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าใส่แต่มา แต่ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็น melee หมดแล้วครับตอนนี้ใครที่กำลังหาอยู่นะครับว่าเจด melee เนี่ยใส่กับอะไรดี ผมแนะนำเป็นเจดเลือดนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทดสอบวิธีนี้แล้วผมก็คือไม่คิดจะกลับไปเล่นเจด Attack อีกเลย ต่อให้ได้เจด Attack ทองมาผมก็ไม่ใช้ครับ ถ้าได้ Health มาแล้วผมก็ใส่ Health แทนดีกว่า โอเคครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ